คุณผู้ชมครับมีคำแนะนำในโลกโซเชียลเขาบอกกันว่าผู้ป่วยตับอักเสบเนี่ยให้หันมารับประทานผักกาดขาวเป็นประจำจะช่วยรักษาอาการตับอักเสบได้นะครับแต่ข้อมูลนี้จะจริงหรือเปล่าไปตรวจสอบกันก่อนในชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
รับประทานผักกาดขาวเป็นประจำช่วยรักษาอาการตับอักเสบได้ ตรวจสอบแชร์นี้ไปที่กรมอนามัยได้คำตอบว่าเป็นแชร์มั่วนิ่มค่ะ ชี้แจงว่าไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะสรุปว่าการกินผักกาดขาวเป็นประจำจะรักษาอาการตับอักเสบในคนได้ ผักกาดขาวมีวิตามินซีสูง ห้าสิบสอง มิลลิกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม และสารฟลาโวนอยด์กลุ่มสารอินดอลไอโซไทโอไซยาเนตช่วยต้านอนุมูลอิสระและลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งบางชนิด ตอนนี้มีเพียงงานวิจัยศึกษาในสัตว์ทดลองที่มีการนำน้ำผักกาดขาวมาช่วยใช้การย่อยอาหารให้ดีขึ้นและต่อต้านการอักเสบลดความเสี่ยงการเกิดโรคของระบบทางเดินอาหารข้อเท็จจริงเป็นเช่นนี้ค่ะ